ยังไงเรายังไงเรากิ้งปะล่ะ ว้าย เอาหน่อยเอาหน่อยน้องสู้เลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาดูที่ใครเลือดน้อยกูเก็บตัวนั้นน่ะ อู้ เล็กอ่า เฮ้ยน้องว้าย สตาร์ไปเลย Create World โอเคพอคิงยางไอแลนด์นี่โอ้โหสุดยอด Multiplayer เรา off ไปก่อนเรา solo Difficult เหรอซัดไป hard จุกๆ ไม่เสียเพลาเซตไปแล้วโอ้ชื่ออย่างนั้นเหรอ Time to ตั้งชื่อได้ Freeze Kippy นี่ Confirm Body เอ้ยเราต้องเปลี่ยนไทยโอ้ยอันนี้มี random ให้ด้วยครับโอ้โหของแท้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยล่ำโคตรเฮ้ยเฮ้ยทรงนี้มันเท่โคตรว่ะทรงนี้มัน เหมือน เหมือนผมเลยเฮ้ยมันเลือกสีได้แบบ เยอะจริงๆเลยนะเนี่ยอ่าหู ลูกกระตามีเสียงด้วย โอ้ ฮึฮะ ฮะ เฮ้ย โคตรเท่นี่ครับพอมีกล้ามกล้ามแขนกล้ามขาขึ้นมานิดนึงเออ ธรรมดาธรรมดามันจะพิลึกเกินไปแม่นี่โอ้โหดูทรงแบบทรงใหญ่เลือกผิวด้วยว่ะอ่าได้แล้วโอ้โห มาชุดนี้เลยเหรอถามจริง โอ้ เอาว่ะได้เวลาเริ่มต้นในโลกแห่ง monster Palworld นะฮะโอ้โหเอ้ยโลกแห่ง Pals King อย่างนี้ <laughs> สตาร์ทเกมไปเลย ไปเลยครับไม่สามารถแก้ไขได้ไม่แก้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่มันเออเอออะไรเนี่ยเออเดี๋ยว ไม่เห็นมันร้องอย่างนี้เลยเออ ที่นี่มันที่ไหนโอ้เรืออับปาง เฮ้ย โอ้เมืองคือกุญแจสำคัญ ต้นไม้โอบอุ้มความจริงเอาว่ะ โอ้โห ได้เวลาไปเสียง มิวสิกเพลงมันเบาๆนะไม่เป็นไรเอาว่ะ โอ้โห วินวินสเวฟฮิลส์ อุ้ยโอ้โหตื่นเต้นจังเลยครับ โลกแห่งโปเกะไม่ใช่เอ่อพอลส์โอ้ ยมีคนด้วยครับโอ้ยไปไปหาไปไปหาไปไปหา สวัสดีครับพูดคุยอ้าวเดี๋ยวนะอันนี้อะไรเฮ้ย no pause team ไม่มี pause โอเคไม่เป็นไรคุยต้องคุยคุยคุยตรงไหน คุย <laughs> มึงลุกยืนงี้ลูกแล้วถือปืนของได้เอามีพูดอะไรอะในก่อนนี่อย่างกับนรกทุกคนนี่อยู่ได้ไม่นานนะหรอกไอ้พวกบ้าพอลเนี่ยมันกินทุกคนระวังตัวด้วยเอาอันนี้เดี๋ยวให้ supply เบื้องต้นอ่าเพื่อที่จะต่อเวลาชีวิตรอดของแกได้อีกนิดนิดหน่อยนะเออ อาริกาโตครับแล้วผมต้องกด B เหรอ ฮะ อันนี้ workbench อันนี้เอาไว้สร้างใช่ไหม มีแค่นี้เหรอโอ้ยกดแถบนี่โอ้โหเลเวลหนึ่งครับ หนึ่งอยู่เลยแบบหนึ่ง เอาว่ะเก็บโอ้โหก็น่าจะค้าของธรรมดาบิวโหมดเดี๋ยวขอไปเผชิญโชคหน่อยวู้ฮู้ เฮ้ย แลมบอล น้องแลมบอลน่ารักจัง กันว่ะกันว่ะ โอ้ย <laughs> เฮ้ยน้องน้องกิ้งโอ้โห โอ้ยโอ้โห น้องลูกกิ้งเอาหมื่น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 บ่อ หมื่นบ่อสัตว์เด้อสัตว์ อุ้ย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 โคตรแรง สดเลย ยังไงเรายังไงเรากิ้งปะล่ะ ว้าย หมื่น โอ้โหมันต้องกดค้างเหรอ กดค้างบ่อยังไงโอ้แล้ว โอ้โหเรื่องหมดยากแล้วมันมันยากจังวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว มันไม่มีอาวุธเหรอ อุ้ยมันต้องกดค้างจริงว่ะ หินหินหินว้ายอะไร น้อง เอาต่อยเอาสู้มันต้องกดค้างนี่ว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแหลงหมดแหลงหมดแหลงหมด เฮ้ยน้องกิ้งกากน้องกิ้งกากไม่กิ้งอย่างกากเลย อืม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  ยังไงเรา เฮ้ยโอ้โหเกือบไปว่ะเกือบไปว่ะมันต้องคลิกค้างทีนึงว่ะเพื่อง้างหมัด อุ๊บ เอ้าได้ดีว่ะมั่วแล้วกูอืมตัดเลยตัดโอ้ย เอายังไงเนี่ย เริ่มเหนื่อยแล้ว <laughs> ไม่ต่อยอ่ะ จะงื้อน้ำอ้า กูโดนแกะกากตบเลือกจุดเกิด <laughs> อะไรครับเนี่ยอ๋อไม่สู้นะไม่สู้นะอุ้ยนี่โคตรเท่ แค่ที่ว่าอุ้ยเลเวลสองเลเวลหนึ่งอย่างกากเลย อ่าไปเรียนรู้ไปเรียนรู้กันไปเรียนรู้กันน้องน่ารักจัง <laughs> อะไร เฮ้ยอันนี้หลบโอ้อ้าวมึงหลบได้ไม่บอกเว้ยเออโอ้อาเฮ้ยนี่มันชิค ชิค มัน loot ยังไงอะโอเค loot ออ มันต้องบิวอ่ะมันต้องบิวก่อนเลยบอกขอไปเก็บของก่อนเช็คของดิ เฮ้ย red berry ครับเก็บ เก็บไปเลยฮะ ให้เก็บก็เพิ่มเวลเหรอโอ้แล้วมันมีค่าอาหารค่าอะไรด้วยครับเก็บหมดเก็บหมดโอเคไก่กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กมันน่าจะต้องบิวบิวของก่อนผมขอเก็บของก่อนนี่เทคโนโลยีโอ้โห pickaxe เรา craft ได้เลยป่ะ มันต้องค่าอ่า craft workbench ก่อนนะฮะโอ้โห เราข้ามขั้นตอนไงทะลึ่งไงว้าว สุดยอดโคตร อันนี้แร่เก็บได้ไหมอ่ะมันต้องมี pickaxe แน่เลย เฮ้ยแปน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  แมมมอเลสนี่โอ้โหเป็น Pal ชนิดแมมมอสโอ้โห เดี๋ยวนะ craft เลยแล้วกัน work หาพื้นที่ที่มัน ถ้าผมไปอุ้ยตรงนี้มีแม่น้ำแม่น้ำ แหล่งน้ำเขียวขจีฮะตรงนี้ดีโคตรอุ้ยแต่มุมนู้นมันสวยว่ะ เอาชิบหายแล้วกดผิด เอาเคลียร์ไงทีเนี้ยเอ่อโฮ cancel โอเค อุ้ยเสียไม้ หลุมว่ายน้ำได้ด้วยเกมดีโอ้โห เฮ้ยตรงนี้โคตรเฮ้ย ตัวนี้โคตรเยอะเอาว่ะตรงนี้มันเป็นแบบว่าพื้นที่อับดีครับอับจนเอ้า ครับเลยกัน อ่า เออบิวเหรอต๊อก ต๊อก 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 ปิ้ง เรียบร้อย complete เอาว่ะแล้วเราก็ครับกระบองมันไม่มี damage บอกเหรอ เราเป็นขวานไหม น่าจะดีฮะแล้ว F เหรออ้าวผมต้องกดสตาร์ท โอเคครับขานคว้าขวาน โอ้โหกูจะต้องทำงานเองด้วยโอเค ดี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 เออให้มันสมจริงขึ้นมานิดนึงแล้วก็ใช้ไงอ่ะเอ้าเอ้าขวานอยู่ไหนอ่ะ หรือว่ามันเอาไว้ตัดต้นไม้วะ ไม่อาต่อยได้ด้วยอ๋ออาร์คนี่ว่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยต่อยตึงด้วยน้องต่อยตึงด้วยเฮ้ยต่อยตึงด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนบ้านไหนอ่ะเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีครับอย่าหาเรื่องนะฮะซัดนะฮะเอาว่าแต่ขวานอยู่ไหนเนี่ย เว้ อ๋อ นี่กูต้องเก็บ <laughs> มองไม่เห็นได้ยังไงกูเฮ้ยอย่างนี้เราก็ สู้ได้แล้วสิอันนี้คือตัดไม้ ก่อนตัดไม้ ตัดหัวมันก่อนเลยใครก็ได้ตัวไหนมามามาเฮ้ยเดี๋ยวมันต้องมีแบบว่าโปเกไม่ใช่โปเกไอ้พอลไอ้ลูกลูกบอลน่ะที่เอาไว้เฮ้ยไอ้นี่ไง Pal Sphere อ่า Pal Sphere นี่คือแล้ว ยังไงอะกด Q อ๋อเอ้าชิบหายแล้วปาไปแล้วด้วยเฮ้ยเดี๋ยว อ้าวหายไปเลยสนุกสนานอุ้ยมันต้องไปหาเก็บใหม่เหรอ ชิบหายแล้ว ไม่น่าเลยอุ้ย level up ตกใจหมดอุ้ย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 นี่ไงนี่นี่ โอ้โห ใช้ระวังใช้ใช้ระวังระวังหน่อยผมว่านะการจะจับไอ้พวกไอ้ Pal เนี่ยไอ้ Pal พวกนี้นี่มันต้อง ตัวอะไรวะตัวเนี้ย ชิคมอนชิคมอนชิคพอล โกรธเหรอโกรธเหรอโกรธเหรอ โกรธเหรอโกรธเหรอโกรธตึงเหรอโกรธตึงเหรอโกรธตึงเหรอยังไงยังไงฮึยังไงยังเอ้ยล้มเหรอไอ้ล้มล้มล้ม อุ้ยแม่จิกเก่งว่ะ ยังไงเอ้ยอาจจะง้างง้างบ่อง้างบ่อ ง้างบ่อง้างปะละล้มล้มเอ้ยล้มจะเจ็บจะเจ็บจะเจ็บเฮ้ย พุ่งแต่พุ่งเร็วมากเลยนะ มาครับโอกาสเอือ เอ่อโอเคเรียบร้อยโอ้ เฮ้ย เอาว่าเลทเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยโอ้โหตัวแรกของเรา โอ้โห มาเลยเฮ้ยโอ้โหชิกปีชิกปีชิกิปี วู้ฮู้ ตัวแรกของเราว่ะปุ๊ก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 เอาว่ะ แล้ว มันดู เอ่อ ตัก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  เอาว่ะแล้วเราให้อาหารมาได้ไหมน้องมันแบบว่า เอ่อ เอา กด เฮ้ย โอ้กด E เพื่อกลับมา เฮ้ยของเทพอะของเทพของเทพ อ่ะมาเอกิปีเอกิปีแต่เลือดน้องน้อยอะทำไงผมจะให้ ให้เลือดน้องวะให้เลือดน้องเต็มวะชิกิปีครับอือหือเป็นสัตว์ที่เอาไว้ทำฟาร์มได้โอ้มีโอกาส drop แบบว่าเนื้อกับไข่งั้นเราก็เลี้ยงน้องเพื่อให้ drop ไข่ได้ ชิกิปีคุง แล้วไว้อาหารยังไงเนี่ยกุ๊กกรูกุ๊กกรูหรือเลือดน้องจะฮิวขึ้นมาเอง โอ้ย น้องน่ารักอ่ะ อ่าดึงกลับมาดึงกลับมา เอาว่ะ งั้นผมต้อง craft เอ่ออันอื่นก่อนขอ craft ไอ้นี่ดีกว่า pickaxe ดีกว่า เออมันมีหินสีฟ้านี่เยอะโคตรอะทำงานทำงาน แต่โต๊ะอยู่ฝั่งโน้นไงแล้วมึงมาทำอะไรฝั่งเนี้ย <laughs> โอเค เอาว่ะแล้วเปลี่ยนอาวุธโอเคได้แล้ว นี่ไงอืมจู้เต้าจู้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  Paldium Fragment ได้สองอัน ทำอะไรได้บ้างวะโอ้ใช้ในการทำพวก Pal Block เหรอเฮ้ย Pal Block สามารถแบบว่า Recovery เอช พี ได้อันนี้ขาดหินเอาขาดหินอันนึง อีกก้อนหนึ่งครับลองลองดูลองดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้เจออันอื่นกันเดี๋ยวไปจับไอ้พวกนี้ด้วยเออเอ็กกิปีเอ็กกิปีเราแวะมาดูแถวนี้ หินแถวนี้ไม่มีเลยเหรอ หุ้ยแคทที่ว่านี่น่ารักโคตรอะไอ ไอแกะกิ้งก่ากนี่แม่ง เฮ้ยใจเย็นๆเอ้ยเลือดน้องก็ฮิวเองนี่หว่า เออดีดีดี เดี๋ยวจะไปหาเก็บ ไอ้พวกนี้กัน แล้วเมื่อกี้แมมมอส แมมมอสมอนไปไหนวะเอ้ยพอแมมมอส อะไรอะไดโนเสาร์มันมีอะไรตรงนู้นอะเอ้ยตัวเบลอเลย เวลอะไรอะชิบหายเวลสิบห้ากลับมาน้อง เฮ้ยแล้วเรียกกลับมาแบบไกลก็เรียกกลับมาได้โคตรสุดยอดโคตร แล้ว ขอเดินเอ้ยนี่ไง อ่า ตัวไหนดีตัวไหนดีตัวไหนดี แค่ที่ว่าเนี่ยมันน้องน้องกลัวเราอ่ะ น้องกลัวเราอ่ะว่าไงวะน้องว่าไงวะพี่มาช่วยน้อง พี่มาช่วย เดี๋ยว อืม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 พี่มาช่วยน้องอืมจากความ เจ็บปวดเจ็บปวดเจ็บปวด ยังไงเอาไปเลย น้องบอกอ่ะถ้ามึงจะตีกูมึงจับกูเลยดีกว่า มึงเอาเลยเต็มที่เลยจะทำอะไรก็ทำน้องบอกจะทำอะไรก็ทำ เรียบร้อยได้มาเลยหนึ่งตัว เอาว่ะ เริ่มหิวแล้วเอา เรากินได้ไหมอ่ะ แล้วแล้วผมต้องกินยังไงอ่ะ เอากินไงวะเนี่ย กินเลยไม่ได้เหรอ hungry อย่างโคตรว่ะเอ่อ Pal box อ่า อ่าเอายังไงดีเอายังไงดี ตรงนี้เหรอ สุดยอด แล้วก็อ่าตรงนี้ก็ได้ ต้องเต็ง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 บลิงเอาว่าพอม็อกพอบักลิ้นพันอ๋อพอบล็อกเก็บได้ เอาเก็บได้โอ้อย่างนี้นี่เองอัปเกรดได้ด้วย base upgrade fast travel เป็นจุด fast travel ด้วยดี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 ผมต้อง แคมป์ไฟก่อนว่ะโอเคปลดล็อกแล้วฮะบิวยังไงอ่ะขอกด B บิวกูลืมได้ไงวะเนี่ย โอเคตรงนี้ อ่า ก่อก็ฮะ อ๋อ <laughs> มึงใช้ค้อนอ๋อใช้ค้อนสร้างกองไฟนะโอเค ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน เฮ้ยทำได้ยังไง นี่ ย่างเบอร์รี่ครับเอาสัก มีกันนะ เจ็ดแปดเก้าสิบ ไป ย่างรอย่างรอย่างรอโอ้โห ช่วงย่างรอเราไปหาเก็บอะไรดี นี่อะไรอ่ะ เก็บว่ะ เอาว่า remove iffy อ่าเพิ่ม ability ของสัตว์ที่ของพอลที่ที่จับมาฮะเราลิ้นพันหิวว่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ช่วงใกล้นี่เรา เอาว่ะ มาวู้ฮู้น้องแคทน้องแคท เอากดผิดอ่ะเราเรา เราเรียกมาสองตัวเลยไม่ได้เหรอ เรียกมาทีละตัวเหรอ อ้าวอ่า น้องทำอะไรอ่ะ อุ้ยน้องสายเหมืองเหรอน้องทุบเหมืองให้เหรอเฮ้ยคุณน้องทำงาน น้องขยันขันแข็งโคตร เฮ้ยดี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  ว่าแต่นี่แบบว่าผมจะปล่อยน้องได้ไหม น้องทำงานดีโคตรว่ะ อุ้ยแล้วดึง ได้ทีละตัวจริงๆด้วยว่ะ เราไปแล้วไง หินเก็บหินมาให้ เฮ้ย มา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 ต้องไม้ก่อนมาจังหวะนี้ วู้ฮู้ มานี่เลยน้องแคทชิว่าไปเลย แล้วโอ้โหสุกนานจังวะเนี่ย ต่อยตึงน้องต่อยตึง เยี่ยมมากน้องเยี่ยมมากพี่ภูมิใจตัวน้องจริงตัวไรเย็นแม่ม เฮ้ยเดี๋ยวแต่อยากไปวะ อยากไปแต่หิวว่ะ มันหนาวด้วยเหรอเฮ้ย เฮ้ยอุ้ย ออกจากอุณหภูมิแล้วมันหนาวเลยมันต้องอยู่กองไฟอ้าวสนุกสนานเลยทีนี้ อันนี้คือเราเก็บได้แล้วใช่ไหมหรือยังไงเอ่อโอเค เก็บเบอร์รี่ได้สองอันแล้วกินยังไงอ่ะนี่ use ง่ำให้เราได้ด้วยครับ งำงำโอ้โหอิ่มเลยนะอิ่มเลยสุดยอดพูดเหมือนใช้เวลานานโคตรเลยว่ะ อ๋อเราย่างเองได้โอ้โห กู แล้วมึงทอดมึงเอาเบอร์รี่แต่ทำไมนั้นเป็นน่องไก่ อะไรอ่ะ นี่ โอ้โหผิวจัดครับจังหวะนี้ โอ้โห เอาตัวรอดในโลกแห่งนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากนี่ว่าโอ้โหในเมื่อคุณมีกระทะ พกกระทะมาตอนไหน คุกจน level up เหรอ ของแท้เราปลดล็อกเราก็ใช้ปลดได้เลยใช่ไหมปลด structure เอาว่ะได้ป่ะสร้างบ้านอันนี้ repair bench โต๊ะซ่อม Pal Sphere เราสร้างเองได้โอเค ต่อไปมีอะไรอีกเอ่อเสื้อผ้าเหรอ มันต้องปลดอยู่ดีแหละ repair kit เอาไว้ซ่อมอุปกรณ์ อ่าเอาหมดอะ แต้มเหลือเท่าไหร่วะเนี่ยงงที่นอนอ๋อ มันเป็นที่นอนของเหล่าพอลส์ อุ้ยเราก็ต้อง แล้วไฟเบอร์ไปหาจากไหนอะอ้าวชิบหายแล้วขาดไฟเบอร์ว่ะนอนไม่ได้ดิงั้นน่ะเฮ้ยน้อง เฮ้ย ใครอะ ใครอะ พนม ดีจ้า โอ้โหแล้วกูไปไม่มาหากูเลยเฮ้ยมีอาหารในสต็อกเหรอเฮ้ย จริงเบอร์นี่ไหนขอดูหน่อยมัน แล้วเงินเรามีเท่าไหร่อะ โอเค มันมีสูตรด้วยทำหมวกทำอะไรของกงของกินเราขายได้ไหม เราไม่มีให้ขาย เดี๋ยวนะหนาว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 จริงว่ะแม่งมี มีแบบว่า temperature ด้วยอ่ะ โอ้โหน้องเก่งมากนะแต่ โอ้โหถ้าหน้าหนาวก็คือไปไหนไม่ได้เลยเหรอจะร้องไห้ปะ มันต้องทำชุดทำเสื้อผ้าวะอะไรอ่ะ อุ้ยน้องสุดยอดโคตร ลูดลูดหมดเลย เก่งมากโอ้โหแคทที่ว่า น่ารักดิ ผมต้องไปเก็บไอ้โอ้ยหนาววะ แล้วมันหิวด้วยไง เก็บหมดเก็บหมด มัน ยังทำได้อยู่ไหมเรามีเยอะมากเลยนะเรา ใส่สุดป่ะ เบอร์รี่น่าจะไม่ทำอะไรแล้วครับ หมากูคุกยาวจังหวะนี้ เป็นเชฟเป็นเชฟนี่ เชฟกระทะไหมอ่ะ วู้ฮู้ซัดเลยซัดเลยแล้วก็วิ่งมามามาสู้ตรงนี้มาสู้ตรงนี้ มาปะล่ะมาปะล่ะกินมาแล้ววู้ฮู้ ลุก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  หมื่นบ่อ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 ฮะ แลมบอแลมบอมันบอจริงๆว่ะแม่งเอ้ย จะ ไม่ดิไม่ดิไม่ ไม่ดิไม่ดิ ติดสถานะ burn baby burn ไปดิเฮ้ยยังไงวะ กิ้งเอาหมื่นหมื่นแดกหมื่นหมื่นแดกหมื่นแดกบ่อหมื่นแดกบ่อไปเลยแปดสิบเปอร์เซ็นต์อุ้ยลุงยี่นั่น ยิ่งเราให้เลือดน้องเหลือน้อยก็มีโอกาสจับได้แบบว่า rate สูงยิ่งขึ้นและเร็วขึ้นว่ะ เรียบร้อยแลมบอล ได้ขนสัตว์มาหนึ่ง โอเคแล้วก็เอ่อแลมบอลแลมบอลแลมบอลไป ออกมา เช้าแล้วเย้ เก็บครับเก็บ มีกินมีใช้ เอาว่าเฮ้ย มี barrier ที่แบบว่ามันซ่อมเองได้ด้วยครับอ่าหมดเหรอเอาเอ้ยเราปลดล็อกกันนี่ว่าโอเคมี pendulum มี fragment โอเค สุดยอด น้อง แล้วน้องจะคอยให้ขนสัตว์เราตลอดเวลาปะเนี่ย น้องมี skill ด้วยเหรอ ไม่สังเกต <laughs> โอ้โหชิวนี่คือเอาตัวน้องเป็นโล่โอ้โหกูเหลือเชื่อ ลงไปน้อง เอาน้องเป็นโล่เฉยเลย ไป Cat Helper Helper ขออนุญาตผจญภัยหน่อยนะฮะ วู้ เก็บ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 เรามีของกินใช่ไหมเรามีของกินเยอะโคตร เราเด็กๆเราอุดมสมบูรณ์ว่ะ ต้องบอกว่าอุดมสมบูรณ์เลยทีเดียวเชียว เออ น้อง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 จะช่วยเราสู้ป่ะถ้าเราสู้ผมมี ไปหา ผมมีบอลอีกป่าวะเฮ้ยบอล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 พอบอลเอ้ยตัวอะไรนั่นตัวอะไร ตัวอะไรตัวอะไร อะไรอ่ะ เอามาเสกคริสตัลเหรอ อ๋อเฮ้ยกวางโคตรเท่ เฮ้ย ของแท้และแน่นอนเฮ้ยจิ้งจอกไฟก็มา Fox Park Fox Park อันนี้ตัวเอ้ยกล่องว่ะ โอ้เก็บกล่องเก็บกล่องเก็บกล่องก่อนเก็บกล่องก่อน แคติว่ารอหนึ่งนะ อ่า อุ้ย copper key ฮะ copper key ไปเปิดเอา key ไปใช้เอ้ย ไอ้น้องเป็ดน้ำ เฮ้ย แล้วแบบว่าเอ้ยมันต้องมีมันต้องมีสัตว์น้ำสักตัวนะนี่เวลอะไรนะ สามสิบแปดโอเคกูไม่เล่นด้วย น้องเวลหกเหรอผมมี ไม่มีอะดิบิวเราบิวได้ปะ บิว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  เราบิวพวกบ้านได้แต่ผมต้องไปที่เบนซ์คาร์เพื่อแบบว่า หาบอล แล้วบอลหมดแล้วอะดิอ้าว หมดแล้วว่ะโปเกมอนน้ำต้องมีครับโปเกมอนพืชด้วยก็น่าจะต้องมีโอ้ยน่ารักทั้งเลย น้องอุ้ยเหมือนอีวี มันเหมือนจริงๆนะ เอาว่ะเอาว่ะ น้อง โอ้โหเอาเอาเอาตัวตัวตัวไหนดีวะตัวไหนดีวะ เฮ้ยนั่นสู้กันหรอ เฮ้ยน้องสู้กันว่ะเฮ้ยน้องสู้กันจริง เอาว่าน้องไม่ถูกกันว่ะน้องซักกันแล้วว่ะเอาว่ะ อ่ะไม่ไม่เอาแค่นี้เหรอไม่สู้แล้วเหรอ เอาหน่อยเอาหน่อยน้องสู้เลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาดูที่ใครเลือดน้อยกูเก็บตัวนั้นน่ะ อู้ เล็กอ่า เฮ้ยน้อง จิบหายแล้วกลับมานี่ก่อน อุ้ย อุ้ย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  น้อง จิ้วโอเคจับได้เอ้ยกลับมาก่อน แช่แข็งด้วยว่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดหกเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อยเรียบร้อยเสร็จโจร โอ้โห ว้าย ไอ้ไอ้กวางนี่มัน เอ้ย มึงกวนตีนบ่โอ้โห โหมด hard นี่มันยากสมชื่อจริงๆเว้ย
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way.